เดี๋ยวเราจะไปลอดใต้โบสถ์กันนะครับ สวัสดีครับผมนายครับจากช่องในเวิร์กนะครับวันนี้อยู่ที่วัดสาขานะครับก็จะมาทำบุญกันหน่อยนะครับก็สำหรับวันนี้มีอะไรครับให้เราได้ไปสักการะนะครับสิ่งบูชานะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับฝากรับดูรับชมนะครับช่องกันด้วยนะครับ
ครับเข้ามาถึงวัดสาขาแล้วนะครับ ด้านหน้าก็จะพบกับพระสังกัจจายมหาลาภนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาสักการะนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปที่โบสถ์นะครับ เพื่อสักการะหลวงพ่อโตนะครับ
พอเราขึ้นมาครับแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็น ที่ไหว้พระนะครับหลวงพ่อโตนะครับแล้วเราก็ค่อยเข้าไปในโบสถ์นะครับ ด้านนี้ข้างหลังผมเลยอย่างนี้ ตอนนี้ก็ไหว้พระเสร็จแล้วครับหลวงพ่อโตก็เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างครับใต้อุโบสถนะครับว่าจะมีอะไรให้เรา ไปสักการะต่อนะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปกัน เดี๋ยวพอเดินไปข้างล่างนะครับเราก็จะไปลอดใต้โบสถ์นะครับเดี๋ยวหาทางเดินลอดใต้โบสถ์ก่อนซึ่งอยู่ข้างหน้าผมละเนี่ยเดี๋ยวผมจะหันมาให้ดู นี่ครับ ใต้โบสถ์กำลังจะเดินเข้าไปนะครับ เอาละมีอยู่สามบาทเดี๋ยวจะลองโยนดูว่า จะเข้าไหม เดี๋ยวลองดู เอาแล้ว เหรียญที่หนึ่ง อ่ะเนาะ โยนไหม
อ่ะลองดู
โยนนะ
ให้เข้าในรูน่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่ใน
ไม่เข้า
เข้าไหม อีกเหรียญหนึ่ง
เข้า
อ่าโอเค เหรียญสุดท้ายพอดีหมดเหรียญแล้ว ด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นฐานของพระประธานนะครับที่เรากำลังจะลอด พอถึงพอถึงสุดทางเราก็จะได้มาสิริมงคลในการลอดท้องช้าง ตรงนี้เลยนี่ช้าง นี่ ข้างหลังนี่เลยครับช้าง ตัวเบลเริ่ม ออกมาแล้วนะครับก็มีเทพทันใจด้วยนะครับให้ไหว้กันเยอะแยะเลยครับให้สักการะบูชาเพียบสายมูต้องมา เมื่อกี้เดินออกมาแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปที่พิพิธภัณฑ์ วัดสาขานะครับ ว้ายมืดเชียวเดี๋ยวเราไปดูครับว่ามีอะไร สุดสวยบ้าง ครับสำหรับพิพิธภัณฑ์วัดสาขานะครับก็จะมีรูป ปูนปั้นต่างๆนะครับของเทพต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศนะครับพระตรีมูรติพระนารายณ์นะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอารูปมาให้ดูกันนะครับว่าสวยๆเป็นยังไงอะไรบ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน ออกมาจากโบสถ์แล้วครับเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อเนี่ยเดินไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เจอศาลาอะไรนะ มหามหาราช โอเคกำลังเดิน โอ้มหาราชาสำหรับ ศาลามหาราชนะครับก็จะเป็นพระมหากษัตริย์นะครับก็จะมีพระนเรศวรนะครับแล้วก็พระเจ้าตากสินนะครับแล้วก็จะมี พระพุทธรูปนะครับเป็นพระแก้วมรกตแล้วก็พระพุทธชินราชนะครับก็จะอยู่ข้างๆกับ พระปรางของวัดสาขานี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูพระปรางครับว่าทำไมมันเอียงนะครับโอเคครับไปกันครับ ตอนนี้เราจะลองมาเดินดูพระปรางนะครับว่า เป็นยังไงนะครับก็สำหรับพระปรางนี่ก็จะ อยู่ด้านข้างหลังผมเนี่ยครับมันก็จะเอียงๆนะครับด้วย พื้นดินที่มันทรุดลง ตามสภาพนะครับก็ เดี๋ยวจะดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอ้แดดร้อนครับตรงนี้ก็ด้านข้างๆนี้ครับก็จะมีเอ่อถ้าเดินครับก็จะมี ซุ้มประตูนะครับก็จะเป็นด้านข้างก็จะเป็นครับเจ้าแม่ตะเคียนทองครับพิไลรัตน์นะครับสำหรับผู้ที่จะมา ขอแสวงโชคก็ได้นะครับหรือจะมากราบไหว้ครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับสำหรับที่นี่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับแม่ตะเคียนทองนะครับ มาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหน้าตลาดแล้วนะครับเดี๋ยวผมกำลังจะเดินไปดูนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เดินมาร่วมสองชั่วโมงครับ หิวแล้ว ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วครับสี่โมงเย็นนะดูวันนี้กินอะไรกันครับที่วัดสาขาครับ นี่เลย
อ่านได้เลยไหม
นี่ของผมเป็นไข่เจียวครับ แล้วก็เป็นอะไรเนี่ยกุ้ง
กุ้งเหยียด
กุ้งเหยียดแหละแต่มันขด ทำเหมือนกุ้งเหยียด นี่ครับแล้วก็นี่ก็คือ แกงหน่อไม้ปูนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นนะส่วนมากจะเป็นไก่เป็นเนื้ออะไรเงี้ย แต่ที่ขาดไม่ได้ ส้มตำ
ปูปลาร้า
อือฮึโอเคงั้นเราขอกินก่อนนะครับ กินเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว <laughs> ตอนนี้ เกือบห้าโมงเย็นละ โอเคครับก็ได้เวลาแล้วครับเย็นแล้วครับก็ กลับบ้านแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับการมาทำบุญที่วัดสาขานะครับก็พาเพื่อนๆมาดูมาชมนะครับว่ามีอะไรบ้างครับให้เราได้ บูชาและเที่ยวชมนะครับก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนครับที่มารับดูรับชมกันนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ